สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Legend of Survivor นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้ท่านผู้ชมครับผมเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับเราเหลือรอดชีวิตคนสุดท้ายในดวงดาวอีกแล้วนะครับแล้วก็นั่งในส่วนของตัวแคปซูลตัวนี้หนีออกไปแล้วก็ไปเอาชีวิตรอดในดาวดวงอื่นนะครับเพราะว่าดาวที่เราอยู่นะครับโดนสัตว์ร้ายบุกนั่นเองนะครับนะตัวเกมนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาจีนนะครับยังเป็นแค่เวอร์ชันทดสอบเท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้เปิดให้บริการแต่อย่างใดนะเวอร์ชันทดสอบนี้นะครับเวลาเล่นไปเรื่อยๆนะครับเขาจะทำการรีเซ็ตข้อมูลนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะตัวเกมเป็นเวอร์ชันภาษาจีนนะครับสามารถใช้ ไอ ดี แท็บแท็บในการล็อกอินได้นะครับแท็บแท็บสามารถเข้าด้วย Google Play ได้นะครับก็คือ Gmail นั่นแหละนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาสร้างดูนะครับเดี๋ยวลองไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับตัวเกมก็เป็นภาษาจีนนะครับบูมนะครับ เกิดเป็นซงโกคูนะไม่ใช่ละ <laughs> นั่ง time machine มาเนาะอันนี้จะเป็นตัวละครนะครับของเกมนี้จะเป็นภาพสไตล์การ์ตูนน่ารักน่ารักประมาณนี้เลยนะผู้ชมครับผมนี่ มุมมองเป็นมุมมองด้านบนเนาะอันนี้จะเป็นตัวยานที่เราแบบเกิดขึ้นมาเมื่อกี้นะแล้วก็เราก็หนีออกมาแล้วก็ระเบิดตู้มนะครับตอนแรกคิดว่าจะเป็นโกคูซะอีกนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูเนาะมุมมองด้านบนนะครับรูปแบบการเล่นอาจจะเป็นแบบพวกลัดเดนมาในสไตล์การ์ตูนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเนาะเพราะว่าผมครับคล้ายคลับคาในส่วนของตัว minimap ด้านขวาบนนะครับท่านผู้ชมครับนี่ให้ของมาเต็มเลยเฮ้ย โอเค ทีนี้เราได้ของมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองใส่ก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับใส่เลย โอเค ปึ๊บนี่ครับเสื้อผ้า ว้าวเราก็จะเป็นแบบ มนุษย์มะนาวต่างดุษนะครับ มนุษย์ต่างดาวนั่นเอง โอเคฟาร์มไม้ก่อนนะครับ ด้านล่างกลางจอก็จะมีหลอด อี เอ็กซ์ พี เนาะด้านซ้ายบนนะครับมีค่าความหิวน้ำแล้วก็หิวอาหารตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ minimap ด้านขวาบนไม่สามารถเปิดได้เนาะคือคือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับกดคลิกอะไรก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยท่านผู้ชมครับ เออ แล้วเนี่ยมันมีเครื่องหมายอะไรเราเปิดไปแล้วเนาะ นะเดี๋ยวเรามา ข้างหน้ากันต่อ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นการตัดไม้ท่านผู้ชม นี่ครับตัดได้ละอ่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำอะไรถึงตัดไม่ได้นั่นเองนะครับวันนี้ก็จะเป็นการโหลดฉากนะมันน่าจะเป็นฉากต่อนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นบริเวณด้านนอกนะครับอันนี้จะเป็นตัวกลางนะครับ minimap เนาะโดยรวมนะครับเท่าที่ลองเล่นมาประมาณนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมันก็จะเหมือนอ่าตัว minimap ของตัว Last Day on Earth นะครับแต่ตัวเนี้ย เวลาเราออกมาจาก map อะครับดูมันดูอลังการงานสร้างนะเดี๋ยวมันมี quest บอกอยู่นะครับให้เราไปไหนอะไรยังไงเนาะ เนี่ยครับเวลาที่เราจะมาบริเวณตรงนี้ท่านผู้ชมครับเราก็เหมือนเราจะ warp ไปได้เลยนะแล้วก็สถานที่ตรงนี้นะครับมันจะมีบอกนะว่าเราเข้ามาแล้วเราจะฟาร์มทรัพยากรอะไรได้บ้าง เนาะอันนี้อ่ะลงไปเก็บของก่อนนะครับได้กล่องมา ตัวนี้นะครับที่ยานตกเนาะ อันนี้ ที่เราออกมาเมื่อกี้ใช่ไหม โอเคเราก็เข้ามา บริเวณที่เดิมนะครับ นี่ ใช่หรือเปล่าวะ ก็จะมีพวกเบอร์รี่อะไรแบบนี้นะครับ สรุปอะครับก็คือจริงๆก็จะเป็นแนว Last Day on Earth นะครับ แต่ว่ารูปแบบของตัวเกมจะเป็นกราฟิกแบบสไตล์การ์ตูนมากกว่าเนาะ เออ ประมาณนั้นเลยท่านผู้ชมครับ อืม <coughs> ใครยังไม่รีบผมแนะนำให้รอเวอร์ชั่นเต็มดีกว่านะครับ ในเวอร์ชั่น ซี พี ที หรือเวอร์ชันทดสอบอะครับ เวลาที่เราเล่นไปไกลๆครับ มันจะต้องเล่นใหม่เนาะ ถ้าเขาเปิดในเวอร์ชั่นเต็มนะครับผม ด้านขวาก็แสดงพวกทรัพยากรต่างๆภายใน map นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำสั่งสร้างบงสร้างบ้านต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ เดี๋ยวลองฟาร์มทรัพยากรสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูระบบการสร้างของกันดีกว่า โอเคครับผม เดี๋ยวทีนี้เรามาดูระบบการ craft แล้วก็การสร้างต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับการ craft ของเกมนี้ท่านผู้ชมกดตรงด้านขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เป็นรูปค้อนอะไรพวกนี้เนาะในช่วงแรกนะครับ เราจะไม่สามารถตัดไม้ได้นะครับ หรือขุดหินได้เนาะ ให้เรา craft สองอันนี้มาก่อนนะ craft แล้วมันจะมาอยู่ในบริเวณกระเป๋า แต่มันไม่ใช่ไอเทมที่จำเป็นต้องกดใช้อะครับพอเข้าใจไหม ปกติจะมีไอเทมประเภทหนึ่งที่เราต้องกด equip ใส่เข้าไปแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยเวลาที่เรามาที่บริเวณต้นไม้อะครับ มันจะเรียกใช้ให้อัตโนมัตินะครับ ก็คือแค่ถือไว้ในตัวเฉยๆ ไม่จำเป็นต้องเขาเรียกอะไร ไม่จำเป็นต้องถือตอนที่เราจะตัดนะครับ เดี๋ยวมันสลับให้เองเนาะ คือมันไม่สามารถกด equip แล้วก็เอามาใส่ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเล่นเบื้องต้นเนาะ เก็บของฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะครับ แล้วก็มา craft นะครับ แล้วก็พวกของ craft ต่างๆนะครับ มันก็จะมีเป็นเลเวลเนาะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เลเวลสองนะครับ เลเวลสาม เลเวลสี่นะครับ มันก็จะมีทรัพยากรต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีโต๊ะ craft อื่นๆนะครับ โต๊ะนู่นนี่นั่นนะครับนะ ก็เหมือนเป็นชนเผ่าเผ่าหนึ่งนะครับ ที่หนีออกมาเนาะ เลเวลตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาทำ limit ไว้ที่เลเวลเท่าไหร่นะครับ จริงๆสรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นแนวเดียวกับ Last Day เป็นเวอร์ชันการ์ตูนนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าถึงเลเวลสี่สิบนะครับ มีถึงสี่สิบเลย มีธนู มีปืน มีอะไรพวกนี้แหละนะ เหมือนมีปืนประมาณนี้ มีค้อน ไม่ใช่ผมตาลายเองนะ ไม่เห็นปืน <laughs> โอเค ช่างมันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับบ้าน บ้าน บ้าน บ้านนะครับ ที่เขาแยกให้เนาะ คือมันจะแยกเป็นหมวดหมู่นะครับ อย่างเช่นเครื่องมือรวมหรืออะไรแบบนี้นะครับนะ โอเคครับผม หลังจากที่เราทำการ craft ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ขั้นตอนแรกนะครับ มันต้องทำการกดเรียนรู้ก่อนนะครับ ก็คือเรียนรู้บูปินนะครับ แล้วก็มันจะถึงสามารถ craft ได้นะครับ craft ได้แล้วไอเทมตัวนี้จะอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ที่รูปปราสาทนะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องมีตัวพื้นตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่มีพื้นอ่ะ เราจะไม่สามารถวางไอเทมที่เรา craft ได้นั่นเองนะผู้ชมครับ นี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือการแปรรูปต่างๆเนาะ เนี่ยครับ อย่างเช่นเราเอาไม้ใส่ลงไปนะครับ เราก็จะได้ตัวแผ่นไม้หรืออะไรแบบนี้นะครับนะ เป็นเครื่องมือแปรรูปอีกประเภทหนึ่งเนาะ คือเราต้องแปลงเป็นอันนี้ก่อนนะเนี่ยเนี่ยมันแปรรูปได้นะครับ ก็มีเวลาบอกอยู่เนาะ อ่า เร่ง speed ได้ไหม ไม่มีปุ่มให้ skip หรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวการสร้างและการคราฟคร่าวๆนะครับ โหมดการสร้างสรุปง่ายๆก็จะมีเป็นประเภทต่างๆนะท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ลองเลือกได้เลยนะครับ มีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถึงเลเวลประมาณ สามสิบแปด เนาะ ก็ถือว่าเล่นได้ยาวๆเลย แต่เพียงแต่ตัวเกมนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยแนะนำให้โหลดกันมาเล่นเท่าไหร่นะครับ มันยังเป็นแค่เวอร์ชัน ซี บี ที หรือว่าเวอร์ชันทดสอบเท่านั้นเองนะผู้ชมครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเรื่อง อ่าระยะเวลาการเล่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้กฎหมายจีนค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับยืนยันตัวตนเนาะ เออ แล้วก็ตัวปราสาทตรงนี้นะครับ เราเอามาวางไอเทมนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลองออกไป บริเวณด้านนอกสักเล็กน้อยนะครับ คือเราเดินออกไปข้างนอกอ่ะ มันจะเหมือน Last Day on Earth เลยท่านผู้ชม ก็คือเวลาที่เราเดินไปสุดขอบ map อะครับ มันจะพาเราไปข้างนอก แต่ว่า map มันใหญ่อยู่นะ นี่ครับ ให้มาเจอจุดประมาณนี้เนาะ แล้วก็เข้ามาในวาร์ปอะครับ มันจะทำการโหลดฉากใหม่ แล้วก็ มันจะส่งเราออกมาบริเวณด้านนอกตรงนี้เลยท่านผู้ชม อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ เราออกมาแล้วนะครับ เราสามารถขี่น้องหมาตัวนี้นะครับ ไปบริเวณสถานที่อื่นๆได้เลย นะ เราจะรู้ว่าสถานที่อันไหนเราเข้าได้บ้างนะครับ ก็จะเป็น สถานที่ประมาณนี้เนาะ เนี่ย แต่มันจะมีบอกอยู่นะว่าความสามารถเราตอนนี้เราสามารถเข้าสถานีสถานที่นี้ได้ไหมนะครับนะ เสียงผมอาจจะง่วงหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนะ เออ มันก็ประมาณนี้แหละเสียงผม <laughs> มันออกจากง่วงไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับผมนะ เออ แล้วก็อ่าเนี่ยครับ มีของอะไรต่างๆก็เก็บแล้วกันนะครับ ที่เป็นกรงเป็นกล่องเนาะ มันก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเราเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยมันก็จะมีแบบมีของมีนู่นนี่นั่นนะครับ เดินเก็บของตามแมปผมว่าก็คุ้มแล้วนะ แค่เดินแต่เก็บกล่องอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บกล่องตามแมปอ่ะ คือแมปมันใหญ่นะครับท่านผู้ชม ใหญ่แบบใหญ่เลยอ่ะ เออ เนี่ยดูดิ ขนาดวิ่งมาประมาณเนี้ย แล้วรู้สึกมันจะไม่เสียค่า stamina ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะ อันนี้น่าจะเป็น dungeon หรือเปล่า เข้าไม่ได้เนาะ เออ คือ map มันใหญ่มาก เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ